สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวและแนวคิดที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าพลังสมองนักสู้มาสำรวจกันค่ะ โดยเฉพาะแก่นสำคัญจากเนื้อหาวันที่ 15 ของโปรแกรมพลังสมองนักสู้ ไม่ยอมแพ้เห็นทางออกนะคะ หัวข้อที่เราจะมาคุยกันเข้มข้นวันนี้คือประโยคที่ว่า คนที่ไม่ยอมแพ้จะเห็นทางที่คนอื่นมองไม่เห็นมันเป็นคำพูดที่ทรงพลังมากเลยนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมการยืนหยัดไม่ยอมถอยเนี่ยถึงเปิดประตูสู่ทางออกใหม่ ๆ ได้ แล้วเราจะปลูกฝังทัศนคติแบบนี้ให้ตัวเองได้ยังไง เอาละค่ะ มาแกะประเด็นนี้กันเลยดีกว่า
ครับ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังใจหรือแค่แบบว่าคิดบวกสวย ๆ แต่มันมีรากฐานอยู่ในการทำงานของสมองเราจริง ๆ คือการตัดสินใจว่าจะสู้ต่อหรือยอมแพ้เนี่ย มันส่งผลกระทบต่อเคมีแล้วก็โครงสร้างในสมองเราเลยนะครับ
โอ้ฟังดูเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์สมองโดยตรงเลยนะคะ งั้นขอเริ่มตรงแก่นหลักก่อนเลย ที่บอกว่าแค่เราตัดสินใจว่าไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะกำลังเจอกับอะไรอยู่ การตัดสินใจเด็ดเดี่ยวตรงนี้ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณ บอกสมองให้เริ่มทำงานในโหมดที่ต่างออกไป ให้เริ่มควานหาเส้นทางใหม่ ๆ ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งปกติเราอาจจะมองข้ามไปทันทีที่รู้สึกว่ามันยาก หรือว่าเริ่มท้อแล้ว
ใช่เลยครับ จุดนี้สำคัญมาก การตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้เนี่ย มันไปกระตุ้นสมองส่วนหน้า หรือที่เรียกว่า prefrontal cortex หรือ PFC ให้ทำงานหนักขึ้น คือสมองส่วนนี้เปรียบเหมือน CEO ของเราเลยนะ ดูแลเรื่องการวางแผน การแก้ปัญหาซับซ้อน การคิดเชิงกลยุทธ์ พอเราตั้งมั่นว่าจะไม่ถอย PFC ก็จะถูกปลุกให้ตื่นตัวเต็มที่เลย เพื่อมองหาทางเลือกที่ไม่ใช่แค่ทางเดิมๆ แต่เป็นการคิดแบบนอกกรอบหรือ out of the box thinking ครับ
อ๋อ หมายความว่าแค่ความคิดว่าจะไม่ยอมแพ้ ก็เหมือนเปิดสวิตช์ความคิดสร้างสรรค์ในสมองเราเลยเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วมันไม่ใช่แค่ความคิดสร้างสรรค์อย่างเดียวนะ การที่เราพยายามหาทางแก้ปัญหาด้วยวิธีต่างๆ ซ้ำๆเนี่ย เวลาที่เราไม่ยอมแพ้ มันยังไปเสริมสร้างสิ่งที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง ถ้าพูดง่ายๆก็คือ สมองเราสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างได้ เหมือนการสร้างถนนเส้นใหม่ หรือทำให้ถนนเดิมมันแข็งแรงขึ้น ทุกครั้งที่เราพยายามไม่ล้มเลิก สมองก็กำลังเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวให้เก่งขึ้นในการรับมือกับปัญหาคล้ายๆ กันในอนาคตนะครับ
เหมือนยิ่งฝึก สมองก็ยิ่งเก่งขึ้นในการหาทางออกอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ และมันมีอีกมิติที่สำคัญมากก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งทางใจหรือ resilience ทุกครั้งที่เรายืนหยัดฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ แม้จะล้มลุกคลุกคลานบ้าง มันเหมือนเรากำลังสร้างกล้ามเนื้อทางจิตใจให้ตัวเองทำให้เราทนทานต่อความยากลำบาก ฟื้นตัวจากความผิดหวังได้เร็วขึ้น ไม่เปราะบางง่าย ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือได้ทั้งความคิดสร้างสรรค์ สมองที่ปรับตัวเก่งขึ้น แล้วก็ใจที่แข็งแกร่งขึ้นด้วย
ครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ยังมีเรื่องของเคมีในสมองด้วย คือแม้ว่าเราจะยังไม่เจอทางออกสุดท้าย แต่ทุกๆก้าวเล็ก ๆ ที่เราพยายามหาทางใหม่ ๆ หรือเห็นความคืบหน้าบ้างเนี่ย สมองจะให้รางวัลเราด้วยการหลั่งสารโดพามีนออกมา สารตัวนี้แหละครับที่ทำให้เรารู้สึกดี มีแรงจูงใจ เหมือนเป็นเชื้อเพลิงให้เราอยากสู้ต่อ ไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า แค่การตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้เนี่ย มันส่งผลลึกซึ้งหลายด้านขนาดนี้ ทั้งกลไกสมอง เคมี ความคิดแล้วก็จิตใจ
ใช่ครับ แล้วถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะ การเชื่อว่าฉันทำได้ และยืนหยัดไม่ยอมแพ้เนี่ย คือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่า growth mindset ซึ่งมันตรงข้ามกับ fixed mindset ที่เชื่อว่าความสามารถเรามีจำกัด เปลี่ยนแปลงไม่ได้ คนที่มี growth mindset จะเชื่อว่าความสามารถพัฒนากันได้ด้วยความพยายาม การเรียนรู้ ซึ่งทัศนคติแบบนี้แหละครับ ที่ปลดล็อกศักยภาพสมองให้เติบโตอย่างแท้จริง
ฟังดูแล้วพลังสมองนักสู้นี่ คือผลรวมของกลไกต่างๆ ที่ทำงานร่วมกัน เมื่อเราเลือกที่จะไม่ยอมแพ้นั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะนำหลักการนี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงบ้างล่ะคะ จากเนื้อหาของวันที่ 15 พอจะมีแนวทางหรือว่าขั้นตอนที่แนะนำไหมคะ
มีครับ มีแนวทางปฏิบัติที่น่าสนใจอยู่ 4 ขั้นตอน ซึ่งเขาออกแบบมาให้เราค่อยๆ สร้างทัศนคติแล้วก็พฤติกรรมนี้ขึ้นมาได้
น่าสนใจจังเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ขั้นแรกเลยนะ คือระบุอุปสรรคที่กำลังทำให้เรารู้สึกท้อ หรือมีความคิดอยากยอมแพ้ผุดขึ้นมา ลองเขียนมันออกมาให้ชัดเจนเลย การเห็นปัญหาตรงหน้าเป็นรูปธรรมเนี่ย จะช่วยให้เราจัดการมันได้ดีขึ้น
การเขียนออกมาช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ขั้นตอนที่ 2 คือปรับทัศนคติอย่างแน่วแน่ อันนี้สำคัญมากเลย ต้องบอกตัวเองอย่างจริงจัง อาจจะพูดออกมาดัง ๆ หรือบอกในใจก็ได้ว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้กับเรื่องนี้ ฉันจะหาทางออกให้เจอ ลองจินตนาการถึงความรู้สึกมุ่งมั่น พลังใจที่ไม่หมดสิ้น มันเหมือนเป็นการตั้งโปรแกรมให้สมองเริ่มทำงานครับ
เป็นการประกาศเจตนารมณ์กับตัวเองสินะคะ แล้วหลังจากตั้งมั่นแล้วล่ะคะทำยังไงต่อ
ขั้นตอนที่ 3 คือระดมสมอง หาทางที่คนอื่นมองไม่เห็น หรือทางที่เราเองก็อาจจะยังมองไม่เห็นในตอนแรก เปิดใจให้กว้างๆเลย แล้วลองถามคำถามนำตัวเองดู คำถามพวกนี้จะช่วยกระตุ้นให้คิดนอกกรอบได้ดีมาก
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ลองถามตัวเองดูนะ ถ้าฉันไม่ยอมแพ้เด็ดขาดเลยนะ ฉันจะลองทำอะไรที่มันต่างไปจากเดิมเลยได้บ้าง หรือมีมุมมองไหนเกี่ยวกับปัญหานี้ที่ฉันยังไม่เคยนึกถึงเลยหรือเปล่า มีใครบ้างนะ ที่ฉันยังไม่เคยลองไปขอความช่วยเหลือ หรือขอคำแนะนำหรือลองคิดแบบสุดโต่งไปเลย ถ้ามีทรัพยากรไม่จำกัด หรือมีพลังวิเศษ จะแก้ปัญหานี้ยังไง คำถามแบบนี้ช่วยปลดล็อกความคิดได้ดีนะ และมีทางออกไหนที่ดูเหมือนจะแบบบ้าๆบอๆแต่จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นไปได้บ้างไหม
โหคำถามพวกนี้เหมือนกันเขย่ากรอบความคิดเดิมๆของเราเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เป้าหมายคือเขียนไอเดียหรือทางออกที่เป็นไปได้ออกมาให้ได้สัก 3-5 ข้อ โดยไม่ต้องเซ็นเซอร์ตัวเองเลยนะ อะไรแวบเข้ามาเขียนลงไปก่อนเลย
ค่ะ แล้วพอได้ไอเดียมาแล้วทำยังไงต่อคะ
ขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนที่ 4 คือเลือกมาหนึ่งทางแล้วลองขยับ เลือกไอเดียที่ดูน่าสนใจหรือพอจะเป็นไปได้มากที่สุด แล้วลงมือทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่เกี่ยวข้องกับไอเดียนั้นทันที ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ลองขยับดูนิดหน่อย เพื่อให้สมองเริ่มเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ แล้วก็สร้างแรงผลักดันให้ก้าวต่อไปได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ต้องรอลงมือทำอะไรใหญ่โต แค่เริ่มขยับเล็กๆ เพื่อให้เห็นว่ามันมีทางไปต่อได้จริง ๆ เป็นสี่ขั้นตอนที่ดูทำตามได้ไม่ยากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ มันเป็นการฝึกสมองและจิตใจไปพร้อม ๆ กันเลย
พอพูดถึงการนำไปใช้จริง ดิฉันนึกถึงกรณีศึกษาหนึ่งที่อยู่ในเนื้อหาด้วยค่ะ เป็นเรื่องของคุณปกรณ์เจ้าของร้านอาหารเล็ก ๆ ที่น่าสนใจมากเลย
อ๋อครับ เล่าให้ฟังหน่อยสิครับ เป็นยังไงบ้าง
คือเรื่องมีอยู่ว่าร้านอาหารของคุณปกรณ์เนี่ย เจอปัญหาหนักเลยค่ะ ยอดขายตกวูบ เพราะมีร้านคู่แข่งเจ้าใหญ่มาเปิดใกล้ ๆ กัน คุณปกรณ์ก็พยายามสู้เต็มที่นะคะ ปรับเมนู ลดราคาทำโปรโมชั่นต่างๆ นานา แต่สถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้นเลย จนถึงจุดที่รู้สึกท้อมากๆ คิดว่าคงต้องยอมแพ้ปิดร้านไปแล้วจริง ๆ
ครับ เข้าใจเลยสถานการณ์แบบนี้มันบั่นทอนกำลังใจสุด ๆ เลยนะ
ใช่ค่ะ แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ พอดีคุณประกรณ์ได้มาเจอกับหลักการของวันที่ 15 นี้แหละ ที่ว่าคนที่ไม่ยอมแพ้จะเห็นทางที่คนอื่นมองไม่เห็น เขาก็นึกถึงร้านตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจฮึดสู้ครั้งสุดท้าย บอกตัวเองอย่างแน่วแน่เลยว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้กับร้านนี้เด็ดขาด
อือหือ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
เขาก็เริ่มทำตามขั้นตอนที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เลยค่ะ เริ่มจากระดมสมองหา ทางที่คนอื่นมองไม่เห็น คิดหาทางออกที่มันแตกต่างออกไปจากที่เคยทำมา ไอเดียก็ผุดขึ้นมาหลายอย่างนะ เช่น สร้างเมนู signature ใหม่ที่ไม่เหมือนใครเลยจริง ๆ หรือหันไปเน้น Delivery มากขึ้น หรือลองไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ แต่มีไอเดียหนึ่งที่มันแวบเข้ามา แม้ตอนแรกจะดูแปลกๆ ก็คือทำไมไม่ลองเปิดคอร์สสอนทำอาหารให้ลูกค้าดูล่ะ
โห เป็นไอเดียที่ฉีกไปจากเดิมเลยนะครับ จากขายอาหารมาเป็นสอนทำอาหาร
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็ลังเลนะคะ แต่พอคิดว่าไหนๆก็จะไม่ยอมแพ้แล้วลองดูสักตั้งจะเป็นไรไป เขาเลยตัดสินใจเลือกไอเดียนี้ เริ่มจากเปิดคอร์สเล็กๆ ในร้าน สอนเมนูเด็ดของร้านแค่ไม่กี่อย่าง จำกัดจำนวนคนแล้วก็ลองโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียของร้านดู
แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับ
ปรากฏว่าผลตอบรับดีเกินคาดเลยค่ะ ลูกค้าที่มาเรียนชอบมาก บอกว่าไม่ใช่แค่ได้สูตรอาหารอร่อยๆกลับไปนะ แต่ยังรู้สึกสนุก ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ประทับใจในความเป็นกันเองของคุณปกรณ์กลายเป็นว่าคนที่มาเรียนก็ผูกพันกับร้านมากขึ้น กลายเป็นลูกค้าประจำไปเลย แถมยังไปบอกต่อชวนเพื่อนมาเรียนมาทานอาหารที่ร้านอีก
โอ้โห น่าทึ่งมากเลยครับ จากวิกฤตกลายเป็นโอกาสใหม่เลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ สุดท้ายร้านอาหารของคุณปกรณ์ก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิม ยอดขายดีขึ้นจากทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่มาจากการบอกต่อ แถมยังได้ธุรกิจเสริมจากการสอนทำอาหารเข้ามาอีก กลายเป็นว่าแข็งแกร่งกว่าเดิมอีก เรื่องนี้ทำให้เห็นพลังของการตัดสินใจไม่ยอมแพ้ชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมากครับ เรื่องของคุณประกรณ์นี่สะท้อนหลักการที่เราคุยกันได้ครบเลยนะ ถ้าเราลองวิเคราะห์ดู
ยังไงบ้างคะ ช่วยวิเคราะห์หน่อยค่ะ
อย่างแรกเลยนะครับ การที่คุณประกรณ์ตัดสินใจไม่ยอมแพ้อย่างแน่วแน่เนี่ย มันไปปลุกสมองส่วนหน้าหรือ PFC ให้ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อหาทางออกนอกกรอบ ซึ่งก็คือไอเดียเปิดคอร์สสอนทำอาหารนี่แหละครับ เป็นทางที่ตอนแรกเขาอาจจะมองไม่เห็น หรือไม่คิดว่าเป็นไปได้ด้วยซ้ำ
จริงด้วยค่ะ ถ้าเขายอมแพ้ไปตั้งแต่ตอนนั้น ไอเดียนี้ก็คงไม่เกิดเนอะ
ถูกต้องครับ อย่างที่สองเราเห็นสิ่งที่เรียกว่าความอึดหรือ grit ชัดเจนมาก ความมุ่งมั่นของคุณประกรณ์ที่ไม่ยอมล้มเลิก แม้จะลองมาหลายวิธีแล้วก็ตามทำให้เขาสามารถมองเห็นแล้วก็คว้าโอกาสที่ซ่อนอยู่ ที่คนอื่น หรือแม้แต่ตัวเขาเองในตอนแรกอาจมองข้ามไป
ความอึดนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ ในการฝ่าฟันปัญหา
และสุดท้ายเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นถึงการสร้าง resilience หรือความแข็งแกร่งทางใจ การที่คุณประกรณ์เผชิญหน้ากับปัญหาโดยตรง ยืนหยัดที่จะหาทางออก ไม่ใช่แค่ทำให้เขาเกิดทางรอดนะ แต่ยังทำให้ตัวเขาและธุรกิจของเขาแข็งแกร่งขึ้น พร้อมรับมือกับความท้าทายอื่น ๆ ในอนาคตได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย
พอฟังการวิเคราะห์แบบนี้ยิ่งเห็นภาพชัดเลยค่ะว่า การไม่ยอมแพ้มันส่งผลดียังไงบ้าง
ครับ มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจตามมานะ ว่าจริง ๆ แล้ว บ่อยครั้งแค่ไหน ที่เราปิดกั้นตัวเองด้วยคำว่า มันเป็นไปไม่ได้ หรือมันไม่มีทางอื่นแล้ว ทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะมีทางที่ซ่อนอยู่ รอให้เราค้นพบ เพียงแค่เรายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้อย่างแท้จริงอะครับ
เป็นคำถามที่ชวนคิดมากเลยค่ะ บางทีเราอาจจะยอมแพ้เร็วเกินไปจริง ๆ แล้วถ้าสรุปจากทั้งหมดที่เราคุยกันมา พลังของการตัดสินใจไม่ยอมแพ้ และการเชื่อว่าคนที่ไม่ยอมแพ้จะเห็นทางที่คนอื่นมองไม่เห็นเนี่ย มันให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างคะ ถ้าจะสรุปเป็นข้อๆ
สร้างความอึดหรือ grit มันฝึกให้เรามีความมุ่งมั่น ไม่ล้มเลิกง่ายๆ ซึ่งจำเป็นต่อการบรรลุเป้าหมายระยะยาว 3. เสริมความแข็งแกร่งทางใจหรือ resilience ช่วยให้เราฟื้นตัวจากความล้มเหลวหรืออุปสรรคได้เร็วขึ้น แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งที่ผ่านมันไปได้ และ 4. เป็นแหล่งพลังใจ การรู้ว่าทุกปัญหามีทางออกซ่อนอยู่เสมอทำให้เราไม่ท้อแท้หมดหวังง่าย ๆ มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปครับ
ครบถ้วนเลยค่ะ ทั้งเรื่องสมองความคิดแล้วก็จิตใจ ทีนี้มีอะไรอยากจะเสริมทิ้งท้ายไหมคะ เกี่ยวกับแนวคิดนี้
มีอีกนิดหนึ่งครับ ผมอยากชวนมองว่า ทัศนคติแบบนักสู้หรือการไม่ยอมแพ้นี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจไม่ใช่แค่เครื่องมือสำหรับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น แต่มันสามารถกลายเป็นเลนส์ใหม่ที่เราใช้มองความท้าทายต่างๆ ในชีวิตโดยรวมได้เลย
หมายความว่ายังไงคะ การเปลี่ยนเลนส์ในการมอง
หมายความว่าแทนที่เราจะมองอุปสรรคเป็นว่าเป็นกำแพง หรือเป็นทางตัน เราอาจจะเริ่มมองมันเป็นปริศนาที่รอการไข หรืออาจจะมองเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตขึ้น การปรับมุมมองแบบนี้ มันเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ของเรากับความยากลำบากไปเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ เป็นการเปลี่ยนจากเหยื่อของปัญหา มาเป็นผู้เล่นที่พร้อมจะแก้เกม
ใช่เลยครับ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากฝากให้ไปคิดต่อก็คือ ลองนึกดูเล่น ๆ นะครับว่าในชีวิตของเราตอนนี้ มีเส้นทางซ่อนเร้นอะไรบ้างที่อาจจะกำลังรอการค้นพบอยู่ หากเราเพียงแค่ปฏิเสธที่จะยอมรับว่า อุปสรรคที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า คือคำตอบสุดท้าย
เป็นคำถามปิดท้ายที่ทรงพลังมากค่ะ ชวนให้กลับไปสำรวจความคิดและปัญหาของตัวเองกันต่อเลยสำหรับวันนี้เราก็ได้เจาะลึกแนวคิดเรื่องการไม่ยอมแพ้ จากเนื้อหาวันที่ 15 กันไปอย่างเข้มข้นแล้วนะคะ ในครั้งหน้าจากข้อมูลที่เรามีอยู่ เราจะมาสำรวจอีกประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือเรื่องการจัดการกับความสมบูรณ์แบบที่ไม่จำเป็น ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญในการเสริมสร้างพลังสมองของเราต่อไปค่ะ